สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาทำเหรียญโปรยทาน ดอกไม้สวยๆแบบนี้กันนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ เหรียญค่ะ ริบบิ้นนะคะ และนี่กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดริบบิ้นสี่เส้นค่ะ ที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับเข้ามา สิบ เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้รีพับไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เราจะเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ สวมด้วยเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สอง สวมด้วยเส้นที่สาม นี่ค่ะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ เราจะเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนนะคะ เราจะเสียบเข้าตรงช่องที่หนึ่งนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เส้นยาวเราจะเสียบลงด้านล่างนะคะ สวมเอาเส้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะดึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จับให้กระชับนะคะ เราจะได้เป็นฐานสี่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไปค่ะ นี่นะคะ พอเราใส่เหรียญเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสานทับเหรียญทั้งสี่ด้านนะคะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นเส้นบนทับลงมา จับริบบิ้นฝั่งขวา ทับไป จับริบบิ้นเส้นล่างขึ้นมาด้านบน จับริบบิ้นฝั่งซ้ายมือเสียบลงตรงช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะสอดออกมาลักษณะนี้นะคะ จับให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะสานต่อนะคะ จับริบบิ้น พับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เสียบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ไล่ดึงเรื่อยๆนะคะ ทำช้าๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียบค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียบค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่สี่ค่ะ จับริบบิ้น พับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียบลงตรงช่องนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จับให้กระชับอีกนิดนึง นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสานต่อนะคะ จับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สามนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับหมุนค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอาแค่พอดี นี่นะคะ หนึ่งรอบพอนะคะ เนี่ยค่ะ แค่หนึ่งรอบพอนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอานิ้วก้อยเกี่ยวริบบิ้นที่เหลือไว้ แล้วหยิบออกมาเส้นหนึ่งเส้นด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมุนริบบิ้น ให้มาเป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะเสียบลงตรงช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วริบบิ้นจะโผล่ตรงกลีบตรงนี้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะดึงนะคะ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จับริบบิ้น หมุนเข้ามาเป็นกรวย แล้วก็เสียบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จะทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ หมุนมาเลยค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้น พับเข้ามาเป็นกรวย อย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงตรงนี้นะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ไล่จับให้ดีนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ จับริบบิ้น พับเข้ามาเป็นกรวย นี่ค่ะ แล้วก็เสียบลงนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะจับกลีบให้สวยงามนะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะสานต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียบลงใต้กลีบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ จะมาออกใต้นี้นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จะทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหน้า แล้วก็เสียบลงใต้กลีบ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็จับกลีบมา เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้น พับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้า แล้วก็เสียบนะคะ นี่ค่ะ ลงตรงช่องนี้นะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหน้า แล้วก็เสียบค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ แล้วเราก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่งนะคะ ให้สวยงาม แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าจะตัดแต่งแบบไหนนะคะ ของลีลีก็จะตัดโค้งมนหน่อย ให้รับกับตัวกลีบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆของ Lee Design นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลีขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ